หนีไปซะก่อนจะสายเกินไปเสียงกระซิบแผ่วเบาของพี่สะใภ้ดังขึ้นข้างหูฉันในคืนก่อนวันแต่งงานมือเธอเย็นเฉียบและสั่นเล็กน้อยดวงตาแดงก่ำอย่างกับร้องไห้มาทั้งวันฉันหันไปมองอย่างงุนงงหัวใจเต้นแรงเพราะความสับสนและกลัวโดยไม่รู้สาเหตุพี่พูดอะไรคะหนีอะไรฉันถามทั้งที่เสียงตัวเองสั่นเธอกลืนน้ำลายเหมือนกำลังกลัวอะไรบางอย่างก่อนพูดเบาๆว่าอย่าแต่งงานกับเขาขวัญเชื่อพี่เถอะฉันยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นหัวใจแทบหลุดออกจากอกพี่สะใภ้ของฉันชื่อพี่อิงเป็นภรรยาของพี่ชายพี่นนท์ว่าที่สามีของฉันเราเคยเจอกันไม่บ่อยนักแต่ทุกครั้งเธอจะยิ้มอ่อนโยนเป็นคนเรียบร้อยและสุภาพฉันไม่เคยเห็นเธอในสภาพแบบนี้เลยสักครั้งฉันหัวเราะแห้งๆพยายามทำให้บรรยากาศผ่อนคลายพี่พูดอะไรเนี่ยพรุ่งนี้ฉันก็จะเป็นสะใภ้คนเล็กของบ้านนี้แล้วนะแต่รอยยิ้มของพี่อิงกลับไม่ขยับดวงตาเธอมองฉันนิ่งอย่างเวทนาขวัญพี่พูดจริงพี่ขอร้องอย่าอยู่ในบ้านนี้อย่าไว้ใจใครแม้แต่เขาฉันมองเธออย่างไม่เข้าใจแต่ความจริงคือข้างในฉันเริ่มกลัวพี่นนท์คนที่ฉันกำลังจะแต่งงานด้วยเป็นชายหนุ่มอบอุ่นสุภาพและดูรักฉันอย่างจริงใจเขาดูเหมือนผู้ชายในฝันที่ทุกคนอยากได้เขาช่วยเหลือฉันในวันที่ฉันตกงานเขาปลอบในวันที่ฉันร้องไห้และอยู่เคียงข้างในทุกช่วงเวลายากลำบากเขาคือคนที่ฉันมั่นใจว่าอยากฝากชีวิตไว้ด้วยแล้วทำไมพี่อิงถึงพูดแบบนี้คืนนั้นฉันนอนไม่หลับเลยเสียงพี่อิงวงเวียนในหัวเหมือนฝันร้ายฉันพลิกตัวไปมาในห้องพักโรงแรมที่ครอบครัวฝ่ายชายจัดไว้ให้ใจเต้นแรงทุกครั้งที่นึกถึงประโยคอย่าไว้ใจใครฉันเริ่มคิดถึงช่วงเวลาที่ผ่านมาพี่นนท์เคยแสดงท่าทีแปลกๆบ้างไหมแล้วฉันนึกออกบางอย่างครั้งหนึ่งเขาเคยพูดกับฉันด้วยสีหน้าจริงจังว่าถ้าเธอนอกใจพี่พี่จะไม่ยกโทษให้แน่ๆตอนนั้นฉันคิดว่าเป็นคำพูดหึงหวงของคนรักแต่ตอนนี้กลับรู้สึกว่าในน้ำเสียงนั้นมีบางอย่างน่ากลัวรุ่งเช้าฉันตื่นมาในสภาพหัวใจที่หนักอึ้งพี่อิงไม่ลงมาทานอาหารเช้าบอกว่าไม่สบายฉันเห็นพี่นนท์ถามหาเธอด้วยน้ำเสียงเรียบเฉยเกินไปเขาพูดแค่คงตามสบายของเขาแหละแล้วก็หันมายิ้มให้ฉันอย่างอ่อนโยนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นฉันพยายามยิ้มตอบแต่ข้างในกลับรู้สึกเย็นเยือกตอนบ่ายฉันตัดสินใจไปหาพี่อิงที่ห้องเธอเปิดประตูช้าๆหน้าตาซีดเผือดเหมือนคนอดนอนหลายคืนพี่อิงเป็นอะไรหรือเปล่าคะเมื่อวานพี่พูดแบบนั้นฉันนอนไม่หลับเลยเธอมองฉันนิ่งก่อนเอ่ยเสียงเบาขวัญพี่ไม่อยากพูดแต่ถ้าเธอแต่งงานกับเขาเธอจะไม่มีวันได้ออกมาง่ายๆอีกเลยฉันเริ่มหายใจติดขัดทำไมคะเขาทำอะไรพี่หรือเธอกัดริมฝีปากแน่นแล้วส่ายหน้ามันซับซ้อนกว่านั้นเธอไม่เข้าใจหรอกเขาไม่ใช่คนที่เธอรู้จักเขาแค่สวมหน้ากากฉันพยายามไม่เชื่อเพราะมันเกินรับได้ฉันรักพี่นนท์มากเขาไม่เคยทำร้ายฉันเขาแค่เข้มงวดบ้างแต่ไม่ถึงกับโหดร้ายฉันถามอีกครั้งพี่พูดแบบนี้หมายความว่ายังไงพี่กำลังจะบอกว่าเขาไม่ใช่คนดีเหรอพี่อิงไม่ตอบเธอหันไปมองกระจกน้ำตาไหลอาบแก้มฉันเห็นรอยช้ำเล็กๆบนแขนเธอมันเหมือนรอยถูกบีบแรงๆพี่อิงใครทำรอยนั้นฉันถามเสียงสั่นเธอหันกลับมาทันทีเธออยากได้คำตอบใช่ไหมงั้นพี่จะพูดตรงๆเขาเป็นคนทำฉันตัวชาราวกับเลือดในกายหยุดไหลฉันอ้าปากจะพูดแต่ไม่มีเสียงออกมาไม่นะพี่นนท์ไม่มีทางทำแบบนั้นพี่อิงหัวเราะเบาๆแต่เสียงเธอสั่น เธอก็พูดแบบเดียวกับพี่เมื่อสามปีก่อนก่อนที่พี่จะแต่งงานกับพี่ชายของเขาฉันขมวดคิ้วงงงันหมายความว่าไงคะเธอสูดลมหายใจลึกก่อนแต่งงานพี่ก็เคยมีคนเตือนพี่ไม่ฟังแล้วทุกอย่างก็เริ่มต้นจากคำพูดหวานๆแบบที่เธอได้ยินนี่แหละเขาเข้ามาในชีวิตพี่เหมือนเทพบุตรแต่พอพี่อยู่ในบ้านนี้จริงๆพี่ถึงรู้ว่าความอบอุ่นที่เห็นมันมีราคาที่ต้องจ่ายด้วยความเจ็บปวดฉันรู้สึกเหมือนพื้นใต้เท้าสั่นเธอเดินไปที่โต๊ะหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาเปิดคลิปวิดีโอให้ฉันดูภาพในนั้นคือพี่อิงกำลังร้องไห้เสียงชายคนหนึ่งกำลังตะคอกใส่เสียงนั้นฉันจำได้ดีมันคือเสียงของพี่นนท์เสียงที่เคยพูดกับฉันด้วยความรักแต่ตอนนี้กลับกลายเป็นเสียงข่มขู่ที่เต็มไปด้วยความเกรี้ยวกราดเขาตะโกนอย่าทำให้พี่โมโหอีกแล้วผลักพี่อิงจนล้มลงกับพื้นเสียงร้องของเธอทำให้ฉันน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว นี่มันเกิดขึ้นได้ยังไงฉันพูดแทบไม่ออกพี่อิงพูดเสียงแผ่วเขาเป็นคนสองหน้าขวัญเขาคุมอารมณ์ตัวเองได้ดีต่อหน้าคนอื่นแต่พออยู่ลับหลังเขากลายเป็นอีกคนเขาเสพติดการทำให้คนกลัวเขาบอกว่ามันคือวิธีแสดงความรักฉันเอามือปิดปากรู้สึกคลื่นไส้ฉันนึกถึงหลายเหตุการณ์ที่เคยรู้สึกแปลกแต่ไม่ใส่ใจเช่นวันที่ฉันบังเอิญคุยกับเพื่อนผู้ชายในบริษัทแล้วพี่นนท์โทรมาด้วยเสียงเรียบๆว่ากลับบ้านตอนนี้พอฉันกลับถึงเขายิ้มอ่อนโยนแต่พูดแผ่วเบาอย่าทำให้พี่ต้องตามอีกนะตอนนั้นฉันคิดว่าเขาแค่หวงแต่ตอนนี้ความหวงนั้นดูเหมือนจะมีบางอย่างมากกว่านั้นมันคือการครอบงำขวัญฟังพี่นะถ้าเธอยังแต่งงานกับเขาเธอจะกลายเป็นเหมือนพี่ถูกขังอยู่ในบ้านนี้โดยไม่มีใครเชื่อไม่มีใครช่วยได้เพราะเขาทำให้ทุกคนคิดว่าเขาเป็นคนดีพ่อแม่เขาก็เลือกจะมองข้ามเพราะกลัวเสียชื่อเสียงเสียงพี่อิงสั่นพี่อยู่ตรงนี้สามปีไม่มีวันไหนที่พี่นอนหลับสนิทเลยสักคืนฉันน้ำตาไหลแล้วพี่ทำไมไม่หนีเธอยิ้มเศร้าลองสิหนีไปไหนก็ไม่มีใครรับฟังเพราะทุกคนคิดว่าพี่บ้าพี่เคยไปแจ้งตำรวจเขาก็มีหลักฐานว่าเขาอยู่กับเพื่อนในวันนั้นมีคนค้ำประกันเต็มไปหมดทุกอย่างถูกจัดฉากไว้หมดฉันยืนนิ่งรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบถล่มลงมาพี่อิงจับมือฉันแน่นเธอมีโอกาสเดียวคือคืนนี้ก่อนงานแต่งจะเริ่มพี่เตรียมรถไว้หลังบ้านถ้าเธอตัดสินใจจะไปพี่จะช่วยฉันไม่ตอบเพราะใจหนึ่งยังปฏิเสธฉันอยากเชื่อว่าคนที่ฉันรักไม่ใช่คนแบบนั้นแต่ภาพในคลิปยังคงวนในหัวอย่างไม่จางหายตอนเย็นพี่นนท์มาหาฉันเขายิ้มเหมือนเดิมน้ำเสียงอ่อนโยนพรุ่งนี้เธอพร้อมไหมครับคนสวยของพี่ฉันพยายามไม่ให้เขารู้ว่าฉันกลัวมือเย็นเฉียบเมื่อเขาจับไว้เขามองหน้าฉันนานเหมือนจับความรู้สึกได้ขวัญดูไม่ค่อยดีเลยนะมีอะไรหรือเปล่าฉันฝืนยิ้มไม่มีแค่แค่ตื่นเต้นเขาก้มลงจูบหน้าผากฉันเบาๆแต่ในวินาทีนั้นฉันกลับรู้สึกเหมือนถูกตรึงไว้ด้วยความกลัวกลางดึกฉันนั่งมองกระเป๋าเดินทางที่วางอยู่ปลายเตียงหัวใจสั่นระรัวฉันไม่รู้ว่าควรทำยังไงจะหนีตามที่พี่อิงบอกหรือจะอยู่ต่อเพื่อพิสูจน์ว่าความรักของฉันยังมีความจริงเหลืออยู่ฉันคิดถึงสายตาของพี่อิงที่มองฉันอย่างเวทนาความช้ำบนแขนของเธอและคลิปวิดีโอที่ยังฝังอยู่ในหัวทุกอย่างผลักให้ฉันลุกขึ้นยืนฉันคว้าโทรศัพท์เดินไปที่ประตูเปิดออกช้าๆแต่พอเปิดได้เพียงนิดเดียวฉันกลับเห็นร่างของพี่นนท์ยืนอยู่ในความมืดเขามองฉันนิ่งแววตาเย็นเยียบเหมือนรู้ทุกอย่างอยู่ก่อนแล้ว จะไปไหนเหรอครับเจ้าสาวของพี่เสียงเขาเรียบเย็นจนขนลุกฉันถอยหลังไปโดยอัตโนมัติเขาก้าวเข้ามาใกล้ทีละก้าวใครบอกให้เธอหนีพี่อิงใช่ไหมฉันสั่นพยายามตอบแต่เสียงไม่ออกเขายื่นมือมาลูบแก้มฉันเบาๆอย่าทำแบบนี้สิขวัญพี่ไม่อยากทำให้เธอกลัวนะแต่ถ้าเธอไม่เชื่อฟังพี่ก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างฉันมองเขาในแสงสลัวเห็นเงาของชายที่ฉันเคยคิดว่ารักที่สุดแต่ตอนนี้กลับดูเหมือนคนแปลกหน้าโดยสิ้นเชิงฉันเพิ่งเข้าใจในคำเตือนของพี่อิงทุกคำพูดของเธอคือความจริงที่ฉันไม่อยากยอมรับและในวินาทีนั้นเองฉันรู้แล้วว่าความรักที่ฉันเชื่อมาตลอดมันอาจเป็นกับดักที่ถูกวางไว้อย่างแนบเนียนตั้งแต่แรกฉันนั่งอยู่บนพื้นห้องน้ำตาไหลไม่หยุดมือสั่นจนแทบถือโทรศัพท์ไม่อยู่ภาพในคลิปวิดีโอที่พี่อิงเปิดให้ดูยังวนซ้ำในหัวเสียงของพี่นนท์ตะโกนใส่เธอเสียงร้องขอความเมตตาเสียงของผู้ชายที่ฉันเคยรักกำลังข่มขู่ผู้หญิงอีกคนมันเหมือนฝันร้ายที่ไม่มีทางตื่นฉันพยายามบอกตัวเองว่าอาจเป็นคลิปตัดต่อเป็นการเข้าใจผิดหรืออะไรบางอย่างที่ถูกบิดเบือนแต่หัวใจของฉันกลับไม่ยอมเชื่ออย่างนั้นมันเต้นแรงด้วยความกลัวแทนความรักที่เคยมีหลังจากพี่อิงบอกให้ฉันหนีฉันก็แทบไม่ได้หายใจเป็นปกติอีกเลยทุกครั้งที่ได้ยินเสียงฝีเท้าพี่นนท์เดินเข้ามาใกล้ฉันจะสะดุ้งอัตโนมัติเขาเข้ามากอดมายิ้มมาพูดคำหวานเหมือนทุกวันแต่ฉันกลับรู้สึกเหมือนกำลังถูกจับอยู่ในกรงทองความอ่อนโยนของเขากลายเป็นสิ่งที่ฉันเริ่มไม่ไว้ใจทุกคำพูดที่เคยทำให้ฉันอบอุ่นตอนนี้กลายเป็นมีดบางๆที่บาด
ลึกลงไปในใจ
เย็นวันนั้นฉันนั่งอยู่ในห้องคนเดียวพยายามทำใจให้สงบแต่ไม่รู้ว่าทำไมฉันถึงรู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังจับตามองฉันหันไปทางหน้าต่างเห็นเงาสะท้อนในกระจกเหมือนมีคนยืนอยู่ตรงมุมห้องฉันรีบหันกลับไปแต่ไม่มีใครอยู่ฉันหัวเราะเบาๆกับตัวเองคงคิดมากเกินไปแต่ความรู้สึกไม่ปลอดภัยกลับไม่หายไปเลยประตูห้องเปิดออกช้าๆเสียงฝีเท้าของพี่นนท์ดังขึ้นอยู่คนเดียวเหรอครับคนสวยเขายิ้มให้เหมือนเคยแต่ฉันเห็นบางอย่างในแววตาเขามันไม่ใช่ความรักมันคือการสำรวจเหมือนเขากำลังมองดูว่าฉันกำลังคิดจะทำอะไรผิดหรือเปล่าฉันตอบเบาๆข้าแค่กำลังคิดเรื่องงานแต่งเขาเดินมานั่งข้างๆเอามือลูบผมฉันเบาๆไม่ต้องคิดมากนะที่รักทุกอย่างพี่จัดการไว้หมดแล้วเราแค่ต้องทำให้ครอบครัวมีความสุขน้ำเสียงของเขาอบอุ่นแต่ประโยคสุดท้ายกลับฟังดูแปลกมันเหมือนคำสั่งมากกว่าคำปลอบฉันกลืนน้ำลายพี่อิงดูไม่ค่อยสบายใจเลยนะคะเห็นเมื่อเช้าเหมือนเธอจะร้องไห้ฉันแค่พูดขึ้นมาเหมือนคนอยากรู้ข่าวญาติแต่สีหน้าของเขาเปลี่ยนไปทันทีเขาหยุดลูบผมฉันดวงตาแข็งขึ้นเธอมาหาเขาหรือเปล่าเสียงเขาเรียบแต่เย็นจนฉันรู้สึกเหมือนมีมือมาบีบคอฉันรีบส่ายหน้าเปล่าค่ะแค่เห็นเฉยๆเขาจ้องฉันอยู่ครู่หนึ่งก่อนยิ้มอีกครั้งแต่รอยยิ้มนั้นแข็งและไม่อบอุ่นอีกต่อไปอย่าไปยุ่งกับเขาเลยเขาเป็นคนอ่อนไหวพูดอะไรมั่วซั่วไปเรื่อยเดี๋ยวจะทำให้เธอเครียดฉันพยักหน้าทั้งที่หัวใจเต้นแรงหลังจากเขาออกจากห้องฉันรีบปิดประตูแล้วพิงกำแพงหัวใจเต้นรัวเหมือนจะระเบิดฉันรู้แล้วว่าพี่อิงพูดความจริงทั้งหมดความเงียบของเขาหลังได้ยินชื่อเธอการเปลี่ยนสีหน้าความเย็นชาทุกอย่างคือสัญญาณที่ฉันมองข้ามมานาน คืนนั้นฉันไม่ได้นอนพี่อิงส่งข้อความมาหาฉันสั้นๆถ้าคิดจะหนีต้องทำคืนนี้เท่านั้นฉันนั่งมองข้อความนั้นนานมากมันเหมือนมีสองเสียงในหัวเสียงหนึ่งบอกให้เชื่อในความรักที่สร้างมาด้วยกันสองปีอีกเสียงบอกให้เชื่อในสิ่งที่เห็นกับตาฉันจำได้ว่าเขาเคยบอกว่าถ้าเธอไปจากพี่พี่จะตามหาเธอจนเจอตอนนั้นฟังดูโรแมนติกแต่ตอนนี้มันฟังดูน่ากลัวอย่างที่สุดตีสองฉันเริ่มเก็บของเงียบๆกระเป๋าใบเล็กเสื้อผ้าบางชุดโทรศัพท์กับเงินสดที่พี่อิงฝากไว้ในซองสีน้ำตาลฉันเปิดประตูออกเบาๆเสียงข้างนอกเงียบสนิทแสงไฟในทางเดินสลัวฉันเดินเท้าเปล่าลงบันไดทีละขั้นหัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดในหูเมื่อมาถึงโถงบ้านฉันเห็นเงาของพี่อิงยืนอยู่หลังประตูทางออกเธอทำมือให้ฉันรีบเดินฉันพยายามกลั้นหายใจแต่ก่อนจะก้าวถึงประตูเสียงหนึ่งดังขึ้นจากด้านหลังจะไปไหนเหรอครับฉันชะงักทันทีเสียงนั้นเย็นและคมเหมือนมีดมันคือเสียงของพี่นนท์ฉันหันกลับช้าๆเขายืนอยู่ตรงบันไดในชุดนอนใบหน้าเงียบเรียบแต่แววตาคมดุราวกับสัตว์นักล่าพี่อิงหันไปมองเขาสีหน้าเธอซีดเผือดเขาเดินเข้ามาทีละก้าวนี่มันอะไรขวัญทำไมต้องหนีจากพี่ฉันถอยหลังมือกำกระเป๋าแน่นพี่ฉันแค่จะไปเอาของที่บ้านเขาหัวเราะเบาๆกลางดึกแบบนี้เหรอน้ำเสียงนั้นทำให้ฉันขนลุกเขามองไปทางพี่อิงเธอสินะที่สอนให้เขาทำแบบนี้พี่อิงก้าวมาขวางหน้าฉันอย่าทำอะไรเธอเลยนนท์ปล่อยให้เธอไปเถอะพี่นนท์ยิ้มมุมปากเหมือนที่เธออยากหนีตอนนั้นเหรอจำได้ไหมว่าผลมันเป็นยังไงเสียงเขานุ่มแต่เย็นเฉียบพี่อิงตัวสั่นฉันเห็นน้ำตาไหลออกมาทันทีพอเธอนนท์อย่าทำแบบนี้อีกเลยเขาหัวเราะในลำทำแบบนี้อีกเหรอเธอหมายถึงอะไรฉันตัดสินใจวิ่งแต่ไม่ทันเขาคว้าแขนฉันไว้แน่นแรงจนเจ็บฉันร้องปล่อยนะเขาใช้เสียงนิ่งๆอย่าทำให้พี่ต้องโมโหพี่อิงพุ่งเข้ามาพยายามดึงฉันออกปล่อยเธอพี่นนท์ผลักเธอจนล้มลงกับพื้นเสียงกระแทกดังลั่นบ้านฉันร้องชื่อเธอแต่เขาจับตัวฉันไว้แน่นกว่าเดิมแววตาเขาเริ่มเปลี่ยนเป็นคลุ้มคลั่งเธอคิดจะทิ้งพี่เหรอหลังจากที่พี่ให้ทุกอย่างแล้วนะเหรอขวัญฉันร้องไห้พยายามดิ้นหนีฉันแค่กลัวพี่ทำร้ายคนอื่นฉันเห็นคลิปแล้วคำพูดนั้นเหมือนระเบิดที่ทำให้เขาหยุดชั่วคราวสีหน้าเขาแข็งค้างก่อนหัวเราะเสียงเบานั้นเธอก็รู้สินะว่าครอบครัวนี้มันไม่มีใครดีสักคนฉันมองหน้าเขาอย่างไม่เข้าใจหมายความว่าไงเขากระซิบใกล้หูคนที่ถ่ายคลิปนั้นไม่ใช่พี่อิงแต่เป็นพี่ชายของพี่เขากับเธอมีอะไรกันพี่แค่จัดการสิ่งที่สกปรกให้หมดไปฉันช็อกจนพูดไม่ออกพี่อิงร้องเสียงหลงโกหกแกเป็นคนทำทั้งหมดพี่นนท์หันไปมองเธอแน่ใจเหรอว่าอยากพูดต่อเดี๋ยวใครบางคนจะต้องหายไปอีกคำพูดนั้นทำให้ทั้งฉันและพี่อิงตัวสั่นเขาคลายมือจากฉันช้าๆแล้วพูดด้วยน้ำเสียงเรียบขวัญเธอไม่ต้องกลัวแค่กลับขึ้นไปนอนซะพรุ่งนี้ทุกอย่างจะกลับมาปกติฉันส่ายหน้าฉันจะไม่แต่งงานกับพี่อีกแล้วเขาเงียบอยู่ครู่หนึ่งก่อนรอยยิ้มเย็นๆปรากฏขึ้นนั้นพี่คงต้องทำให้เธอเข้าใจใหม่แล้วเขาก็เดินเข้ามาใกล้อีกครั้งฉันวิ่งสุดแรงแต่พี่อิงคว้าฉันไว้แล้วตะโกนหนีไปอย่าหันกลับมาฉันวิ่งออกทางหลังบ้านเสียงตะโกนเสียงของตกแตกดังตามหลังมาฉันไม่กล้าหันกลับไปมอง ฉันวิ่งไปจนถึงถนนด้านหน้าสั่นสะท้านทั้งตัวมือถือในกระเป๋าสั่นเพราะมีสายโทรเข้าชื่อบนหน้าจอคือนนท์ฉันโยนโทรศัพท์ลงพื้นแล้วร้องไห้ออกมาสุดเสียงฉันโบกรถแท็กซี่คันแรกที่ผ่านไปไปสถานีตำรวจค่ะเร็วๆคนขับมองฉันในกระจกหลังเห็นฉันหน้าซีดเลือดไหลจากแขนที่ถูกบีบเขาไม่ถามอะไรเลยแค่เหยียบคันเร่งที่สถานีตำรวจฉันพยายามเล่าเรื่องทั้งหมดน้ำเสียงสั่นจนแทบพูดไม่ได้ตำรวจมองหน้าฉันอย่างไม่เชื่อเพราะพี่นนท์เป็นคนที่มีชื่อเสียงในพื้นที่เขาบริจาคเงินเข้าช่วยงานสังคมหลักฐานเดียวที่ฉันมีคือคลิปในโทรศัพท์ของพี่อิงแต่เธอไม่ได้มาด้วยตอนที่ตำรวจขอติดต่อเธอโทรศัพท์ของเธอกลับปิดเครื่องฉันเริ่มรู้สึกหนาวไปทั้งตัวสองชั่วโมงต่อมาฉันได้รับข่าวว่ามีรถเกิดอุบัติเหตุบนถนนหลังบ้านรถที่ชนเสาไฟไม่ทั้งคันมีผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ในนั้นชื่ออิงฉันร้องไห้จนแทบเป็นลมตำรวจบอกว่าไม่พบร่องรอยการต่อสู้แต่ฉันรู้ดีว่ามันไม่ใช่อุบัติเหตุฉันรู้ว่าเขาเป็นคนทำพี่นนท์โทรมาหาฉันอีกครั้งหลังจากนั้นไม่กี่ชั่วโมงเสียงเขานุ่มเหมือนเดิมขวัญเธอทำให้พี่เสียใจนะพี่อุตส่าห์อยากให้เราเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกันแต่เธอเลือกจะเชื่อคนอื่นฉันไม่พูดอะไรน้ำตาไหลรินเขาพูดต่อไม่เป็นไรนะพี่ให้อภัยเสมอแต่อย่าลืมว่าพี่รู้ว่าเธออยู่ที่ไหนฉันวางสายทันทีรู้สึกเหมือนถูกจับอยู่ในเงาของเขาแม้จะหนีออกมาแล้วแต่ยังได้ยินเสียงเขาในหัวทุกคืนฉันไปพักกับเพื่อนต่างจังหวัดพยายามเริ่มต้นใหม่แต่ความกลัวไม่เคยหายฉันเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ย้ายที่อยู่และไม่กล้าใช้ชื่อจริงอีกเลยทุกครั้งที่มีรถสีดำจอดหน้าบ้านหัวใจฉันจะหยุดเต้นทันทีหลายเดือนผ่านไปตำรวจแจ้งว่าคดีของพี่อิงถูกปิดเพราะไม่มีหลักฐานพี่นนท์ยังคงใช้ชีวิตเหมือนคนปกติเขาโพสต์รูปในโซเชียลพูดถึงเรื่องงานแต่งที่ยกเลิกด้วยเหตุผลส่วนตัวและยังได้รับคำชื่นชมจากคนรอบข้างฉันเห็นรูปเขายิ้มในสูทชุดเดิมที่เตรียมไว้ในวันแต่งงานและรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังเยาะเย้ยฉันคืนหนึ่งฉันฝันเห็นพี่อิงเธอยืนอยู่ในชุดสีขาวริมหน้าต่างรอยช้ำที่แก้มยังอยู่เธอยิ้มบางๆแล้วพูดเสียงเบาเธอรอดแล้วขวัญอย่ากลับไปนะฉันสะดุ้งตื่นพร้อมน้ำตารู้ว่าเธอคงไม่มีโอกาสได้พูดแบบนั้นในชีวิตจริงอีกต่อไปแต่คำพูดนั้นจะติดอยู่ในหัวฉันตลอดไปฉันใช้เวลานานมากกว่าจะกล้ามองเงาสะท้อนของตัวเองในกระจกโดยไม่ตัวสั่นความจริงที่ฉันได้รู้ในคืนนั้นมันทำให้ฉันเข้าใจว่าความรักที่เราเห็นว่าอบอุ่นอาจซ่อนความรุนแรงไว้ใต้รอยยิ้มที่สวยงามที่สุดและบางครั้งคนที่เราคิดว่าเป็นที่พึ่งกลับเป็นคนที่เราต้องหนีให้ไกลที่สุด